สวัสดีครับBOOMBURAPAนะครับกลับมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมวันนี้อาทิตย์ที่แล้วเราก็มีสอนเบื้องต้นไปนะครับสำหรับทีม Deathmatch นะครับแล้วก็อาทิตย์นี้เหมือนเดิมแหละจริงๆก็จะมาเล่นทีม Deathmatch แต่ว่าวันนี้ผมจะเลือกพิเศษให้เลยก็คือเราจะมาเล่นแบบไม่มีเป้าเริ่มเลย
リンクスタート。
ลืมไปไม่มีเป้า โอ้โหยังคมเหมือนเดิมครับ เก่ง โอ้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  โอ้หลังเข้าโอ้โหไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
Bye-bye.
สัญชาตญาณหญิงเนาะ เราก็ยังทำได้ ตรงกลางเยอะครับถอยใช่อย่างงี้ไม่ไหว ต้องหา one on one อุ้ย ultimate off มาแล้ว มาแล้ว objective ขออนุญาตเก็บ ไม่สนครับเก็บ ultimate off
Reloading.
เก็บ ultimate off เราเน้นไปที่ objective ครับ
Put down.
โอ้โหกระสุน
Feeling sight.
ลืมไปว่าต้อง reload ulti เรา46เปอร์แล้วครับมาละมาละใกล้ละ เก็บกันมา อุ้ย อุ้ย หรือว่าควรเล่นแบบไม่มีเป้าวะ ก็ยังโดนตัวนะ เราตามหาคนเรื่อยๆครับ โอ้โห โอ้พี่ว่า Sheriff มันยากไปเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่า โดดได้ไงวะ ไม่มีแล้วเว้ย ฟุกใช้คำว่าฟุกยังได้เลย หรือด้วยแบบว่า เราเล่นมานานเล่นบ่อยอะไรเงี้ยเราคงจำได้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันโดนได้ยังไง มันยากมากนะเว้ย เนี่ย
Get out of my way.
ไม่ต้องมีมั้งเป้าอ่ะเวลาเล่นอ่ะ คมบอกมีเป้าอีกต้องโดนด้วยนะดูดิ37 damage
10 seconds until stage change.
Gotta go.
Stage 3.
ติดนานจังวะ โอ้ยากแล้วอ่ะทางนี้ เรียกขอร้องละ พากูไปถึงหน้าบ้านที เย้ยเปิดเป้าได้ไหม ไม่ไหวละ ไปอีกทางแล้ว
Begins.
ยากไปครับ หาทางไปได้ โอ้ไอ้เหี้ยมันคมจริงเว้ย
Get out of my way!
อันนี้มันเก่งด้วย
15 kills to go.
โหมันเล่นดักอย่างนั้นเลยเหรอ
Watch out!
เล่นน่าเกลียดไปเพื่อน
Gotta go!
เล่นกะเอาชนะเลยเลย เฉยจะแพ้ละ
Watch out!
เออ
Gotta go!
เนี่ยทีมมันไม่ไหวอะ วายโซดัมมึงทำอะไร
Oh yeah! Monster on the loose!
Five kills.
Off your feet! มอบไปเกมนี้ไม่ได้ใช้ติโอ้ ทีมมันดันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันลำบากลำบนจริงๆครับทีมดันไม่ขึ้นมันก็ใช้ไม่ได้อะ
Round two.
เอาละเรามาพยายามกันอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง <coughs> นี่ถ้าเราไปอันติโอ้ยเอ้ามันมีทางออกสองทางเหรอวะ ตีตรงเนี้ย น่าจะแหล่ง
Up and away. Dizzy has target.
โอ้โหยากครับระยะไกล อย่างน้อยต้องใกล้ๆ แม่งกะไม่ถูก
Right there.
กะไม่ถูกจริง
Right there. Get him, wingman.
Ultimate orb spawning.
โอ้โหบูม
Enemy down.
ดูตัวอย่างเดียวเฮ้ยมาแล้วภารกิจเราไป โอ้ย ผม
Three down.
ขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บขออนุญาตหลบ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 
Get out of my way. Killed.
ขออนุญาตเก็บครับหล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 บ เก็บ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  เห็นไหมในแมป มันมีขึ้นหมดอ่ะพี่เก็บหมดละหมดละหมดละ ออฟอันติเม ได้มันเยอะอยู่ โอ้ shit man ดูดิดูทีมกูดิ เย้กูไม่มีเป้า
Ended. One down.
Ultimate Orb มาอีกแล้ว Ultimate Orb มาอีกแล้วขออนุญาต run
Get out of my way.
Scanning ahead.
Ultimate Orb ด่วน Ultimate Orb
New stage in 10.
My ultimate is ready. Dead.
Go get him, buddy.
Stage 3.
ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเป้าอ่ะ
Get out of my way!
เป้าอยู่ไหนวะ ดูดิ ทีม
Quiet now.
Charge your ults.
สวยว่าสวยสว่าเฮียตึงจัด
My ult is ready.
อุ้ยสว่าตึงจัด
Reloading.
10 seconds until stage change.
โอ้โหดีนะกูไม่ใช้เฮีย พากูไปหน่อยพากูไปหน่อยพาขวาหน่อย
Stage.
You want to play? Let's play.
ขวาเยอะ ดิ้งนะดิ้งนะดิ้งนะ ขอไปขวาหน่อยขอไปขวาหน่อยแต่ว่าพากูไปขวาเชื่อกู ชนะเลย
All you, buddy.
ไป กลาง
Ouch.
Got one.
กลาง
Dead fool.
สวย
Three.
เพื่อ
Charge your ults.
แฟดเชี่ยอะไรวะ ไม่กูเก็บมันติมาเพื่ออะไร พอไม่ทำละยิงดีกว่า
Now four.
Dominating.
แม่งเสือกมาข้างบนอีกเหี้ยวางเป้ายากอีก
Placing alarm bot. Alarm bot down.
เริ่ม
15 kills to go.
They're dead. Three down.
Powers out.
ผมจริง
Reloading. Reloading.
โอ้
Four down. Put down.
ว่าแล้วเหี้ยไม่มีเป้า โอ้โห ไม่มีเป้าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เหี้ยมา
It's all you, little homie.
Fire in the hole!
กูโดนอีกว่ะเสร็จแน่ เชี่ยกูตึงไปว่ะ แต่ไม่ทำมันนะ
Reloading.
กูขออนุญาตแม่น ตีละ
My ultimate isn't ready.
เหี้ยมันยากไปครับ
Three gone.
ใครทำได้อะ เหี้ยที่หนึ่งด้วยชนะด้วย perfect ปรบมือดีรอยเหี้ยเลยไม่มีเป้านะสมแล้วครับ ที่เรามีแชมป์ First Strike และอีกมากมาย เอาละครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยว่า จะเป็นอะไรยังไง challenge ยังไงนะครับสำหรับทีม Deathmatch หรือคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณมากครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ